สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน Intro เพลงเจ้านางของวสันต์สิบเจ็ดนะครับ ขั้นแรกก็ให้คาดคาโป้ไว้ที่ช่องที่สองนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสี่ท่อนก็แล้วกันนะครับ ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สอง ท่อนที่สาม ท่อนที่สี่นะครับ ท่อนแรกนะครับ จับที่สายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ ดีดที่สายที่สามเปล่า สายที่สองช่องที่หนึ่ง สายที่สองช่องที่สาม สายที่หนึ่งเปล่า แล้วก็สายที่ห้าช่องที่สามพร้อมกันนะครับ สายที่สามเปล่า สายที่สองช่องที่สาม สามเปล่า สายที่หนึ่งและสายที่ห้าช่องที่สาม สายที่สองช่องที่หนึ่ง สายที่สามเปล่า จบท่อนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปท่อนที่สองนะครับ ดีดที่สายที่สองช่องที่สาม สายสองช่องหนึ่ง สายที่หนึ่งช่องที่สามพร้อมกับสายที่หกเปล่า สองช่องหนึ่ง สามเปล่า ต่อไปนะครับ สายที่หนึ่งเปล่า สามเปล่า สายที่ สอง ช่องที่สามพร้อมกับสายที่หกเปล่า จบท่อนที่สองนะครับ ท่อนที่สามนะครับ สายที่หนึ่งเปล่า สายที่สองช่องที่สาม สายที่สองช่องที่หนึ่ง สายที่หนึ่งช่องที่สามพร้อมกับสายที่ห้าเปล่า สายที่สองช่องที่หนึ่ง สายที่สามเปล่า ต่อไปสายที่หนึ่งเปล่า สายที่ต่อไปสายที่สามเปล่า จบที่ สายที่ สองช่องที่สาม พร้อมกับสายที่ห้าเปล่า ต่อไปท่อนที่สี่นะครับ ดีดที่สายที่สามเปล่า สายที่หนึ่ง เปล่า สายที่สองช่องที่สาม สายที่สองช่องที่หนึ่ง จับที่ F major เซเว่น ดีดที่สายที่ สี่ พร้อมกับ Hammer on ที่สายที่สาม ช่องที่สอง สายที่ สองช่องที่หนึ่ง Pull off ก็คือดีดที่ สายที่ หนึ่งช่องที่สามแล้วก็ยกนิ้วออก ต่อไปดีดที่สายที่ สายที่สาม ช่องที่สอง แล้วก็ ดีดที่สายที่สองช่องที่หนึ่ง ก็จะได้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพลงเจ้านาง ก็ดูมือซ้ายกันมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูมือขวาบ้าง อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพลงนี้ก็จะ เล่น ที่สายที่สามเปล่าเชื่อม ตลอด นะครับ ตลอดทั้ง Intro เริ่มตั้งแต่ ท่อนแรกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Intro เพลงเจ้านาง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมอาจจะสอนผิดไปบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ